โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเห็นหลายๆคนสุ่มหมวก F กันไปแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับสุ่มดูอยู่นานว่าหมดกันเท่าไหร่ แต่ก็ผมคร่าวๆไว้ว่า เจ็ดพัน นี้น่าจะ เหลือกลับบ้านอยู่มั้ง <laughs> มั้งนะไม่รู้จะเหลือหรือเปล่านะครับหมดเท่าไหร่เนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยหมดเท่าไหร่ครับผมผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนดูหมดเท่าไหร่นะครับผมแต่เราเอามาเทียบกันว่าใครมันจะเกลือกันนะครับผม ไปอย่างแรกเราต้องเออตึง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 เลยครั้งละร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร ไม่สนลูกใคร เปิดมาก็แบบเค็มปีเลย ว้าว ผมเป็นคนที่ชอบรีไซเคิลนะครับผมสุ่มปุ๊บรีไซเคิลสุ่มปุ๊บรีไซเคิลเลย นะ เราจะได้ประหยัดตังค์นั่นไง <laughs> ได้มาแล้วหนึ่งนะครับผม easy ว่ะ รับไปก่อน อ่ายัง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  ต้องรอให้มันพนมมือก่อนนะครับเราถึงจะกดนะครับผม ฮ่าฮ่า นี่ครับพนมมือแล้ว นั่นไงผมบอกแล้วมันเป็นสูตร <laughs> ผมมันไปแบบแกะทริคของ ทีมงานไว้แล้วนะครับว่ามันมันล็อกนะครับผมมันล็อกแบบจังหวะที่นี้ จังหวะที่พนมมือนะครับผม เออ ไปเรื่อย ได้มาสองลูกแล้วทุกคนได้มาสองลูกแล้ว ได้มาสองแล้วนะอันนี้หมดยังไม่ถึงไงหมดไปสี่ร้อยเพชร สี่ร้อยเพชรได้สองอีกสี่ร้อยเพชรก็ได้อีกสองเออว่ะอีกสองร้อยเพชรก็ได้หนึ่งเออว่ะสองร้อยเพชรต่ออันหนึ่งนะทุกคนมันก็ออกง่ายอยู่นะ ไกลแล้วไกลแล้ว นะโม โอ้โหนิดเดียว ปัดซบจริงๆ โอ้ยนิดเดียว โอ้โห เบรกดีเกิน ผมจะไม่เอาอะไรเข้ากระเป๋าตัวเองผมซัดอย่างเดียวเพื่อประหยัดตังค์เฮ้ยปืนอะไรวะ นี่ปืนอะไรอ่ะขอขอขอไปห้องแต่งตัวดิ เปิดดิ โอ้ย โอเคตอนนี้เราก็หมดไปประมาณแปดร้อยเพชรแล้วนะครับผม ต้องรีเกมเพราะว่ามันเป็นสูตรเวลาแบบเปิดกิจกรรมเข้าไปสุ่มปุ๊บแล้วมันได้เลยเรามันพนมมือก่อน มับ อ้า สูตรไหนวะเนี่ย อุ้ยรองเท้ายังไม่มี สวย โอ้ย สุดว่าปาน้อยขอบคุณมากครับผมทุกคนมันไม่ออกเลยอ่ะ สรุปคนดูหมดไปเท่าไหร่กันวะเนี่ยสิบเก้าเพชรดิ โอ้ ล็อก แม่งรอสี่เก้าเก้าก็จบแล้วเดี๋ยวข้างหน้ารอบหน้าแม่งมาสี่เก้าเก้าแน่เลย โอ้โห รอบหน้าสี่เก้าเก้าดูจากทรงแล้ว ผมเห็นใครนะคอมเมนต์ว่าคนดูว่าเนี่ยมันบอกว่าหมดสี่พันกว่าเพชรอ่ะเออสี่พันกว่าเพชรจริงป่ะวะ โอ้ ต้องใช้นิ้วกลางกดจิ้มลงไป โอ้จิ้มลงไปโบะ
พานอยวองสะให้กายหงุดหงิดหนึ่งร้อยดาวเจ็ดออกแน่ๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม พลังหนึ่งร้อยดาวนะครับผมขอบคุณนะครับผมปาน้อยนี่เห็นไหมให้ได้กำลังใจออกเลยนะครับโอ้ย เหลือสองเหลือสองใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว <laughs> ใกล้ความจริงแล้วเหลือแค่สอง อันนี้อะไรอ่ะ ยู แซด ไอ เหรอเขาดูอ๋อพิมพ์เขียว ยู แซด ไอ มันมันเคยมีแบบคนกดครั้งเดียวแล้วไม่ออกสองอันเปล่าวะมันเคยมีไหมหรือห้าพันเพชรผมว่าเหลือเหลือตังกลับบ้านกินหนุ่มนะดูทรงละขายชวนมา ไม่ยอม กูจะเอียง เอียงตามนะเนี่ยอะไรวะ อาหารแมวปะเนี่ย มา เจียม โอ้ เจียม โอ้ โอ้ โอเคนะครับตอนนี้เราสนุกหมดไป สองพัน เพชรแล้วนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือลูกแก้วสามลูกนะครับผม สองนิ้วนะสองนิ้วมันจะกดยังไงวะสองนิ้ววะ เออ อาซิแมมเอ้ย โอ้ โอ้ไม่เฉียดเลย <laughs> ลูกที่ห้าน้ำตาเทบไหลเลยเหรอ ไม่หรอกมั้งผมอาจจะฟุกกดทีเดียวได้ก็ได้โธ่ อ่ะ ลูกที่ตอนนี้ผมหมดไปมาสามพันเอ้ยสามพันสามสี่ห้าหกเจ็ดเออสามพันนะครับผมนะครับได้มาสี่ลูก เอาลิ้นเอาลิ้นสุ่ม เฮียไม่โดนวะ นี่โป้งจัดไปแล้วอ่ะต้องลิ้นลงต้องลิ้น ว้าว ว้าวไม่ถึง โอ้ยนิดเดียว อ๋อกินตุตุแล้วเนี่ย ขอหน่อยคนละหนึ่งสูตรดิกดรัวๆสี่ครั้งสี่ทีพี่กด กดรัวๆสี่สี่กดรัวๆสี่ทีก็เปลืองตังค์ไงเนาะมันเปลืองตังค์ครับผม เปลืองตังค์กูอยากได้ที่แบบมันไม่เปลืองตังค์อะเข้าใจไหมมึงกดนั่งงั้นมึงไม่บอกกดรัวๆหนึ่งร้อยทีเลยอะเวน สูตรนี้ครับผม ขึ้นขึ้นลงลงอะนะมันเกมอะไรวะน่ะบ้าหรือเปล่า บีบจมูกท่องนะโมสองจบไอเวนนี่มันพิมพ์หลายรอบแล้วมา เมื่อกี้ลืมเนื้อลืมเนื้อแอบท่องนะโมยังลืมเนื้อมา เอาแล้วนะ บีบจมูกท่องนะโมสองจบมันบอกว่าสองจบไม่ใช่สามนะ มึงเอาจมูกมึงไหมกูบีบมา มึงท่องนะโมแปดร้อยจบนะ มึงตายห่าแน่ ไอ้เวน ห้าพันเพชรแล้ว ห้าพันเพชรแม่จะเว้ย หมวกสตรีเนี่ยกูบอกเลยเนี่ยกูใส่ได้ไม่ถึงสองสามครั้งหรอกกูบอกเลยเดี๋ยวกูก็เปลี่ยนชุดไอชุดสตรีเนี่ย กูใส่ได้นิดเดียวปกติไอดีเก่าผมก็มีผมไม่เคยใส่เลยนะฮะ ปักธงมีไอดีเก่าผมมีชุดขั้นทุกซีซั่นกูยังไม่เคยใส่เลยกูใส่ชุดเสื้อดำคอเต่ากะโหลกกะโหลก หมวกเวียดนาม หมวกหมวกขายไอ้น้ำอ้อยอ่ะ ไอดีเก่ามีทุกชุดไม่ใส่ กูจะสุ่มไม่เสียตังค์ทำไมวะ ศพเอ้ยไม่ยอมโกหกกูอีกแล้ว อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะพี่ใจเย็นเสียดายเพชรหน่อย ไม่ถึงเจ็ดพัน รีไซเคิลนะเนี่ยไม่ได้เสียตังค์เลยนะรีไซเคิล ไหนใครบอกว่าแปดเก้าพันเพชรหมื่นเพชรอยากเสียเหมือนกันนะว่า อยากหมดสักสองสามหมื่นเพชรว่ะ ทำไงวะอยากหมดสักสองสามหมื่นเพชรว่ะอยากเสียตังค์อ่ะ พอดีบ้านรวย เขาคิดเลขแป๊บนะครับผมเมื่อกี้ผมมีอยู่สาม เจ็ดพันสี่ สี่ร้อยสิบสี่เพชรลบหนึ่งเจ็ดสามสอง เช้ากับ ห้าพันหกร้อยแปดสิบสองเพชรโอ้ ถูกจังอ่ะ ทำไมถูกจังอ่ะคุณดู โอเคนะทุกคนนะฮะใครอยากสุ่มหมวก F นะครับผม ไปสุ่มก็ได้นะครับผมทุกคน หมดไม่เยอะหรอกครับผม ขายบ้าน นะฮะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ